Come here. เออ เฮ้ย
อะไรครับ อะไร
โอ๊ยเดี๋ยวสิ
อะไร
มองไม่เห็นหน้าตัวเอง ไม่มีใครมา เอ้ย มีคนมาแล้ว
ให้กระเป๋าสวยมากเลย อะไรอ๋ออันยาก
อ่ะดูค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนอยู่โตเกียวนะคะ พี่สวัสดีดิ
สวัสดีครับ ไลฟ์อีกแล้ว
โอ้ยนานๆจะไลฟ์ที
อ๋อนานๆจะไลฟ์สิ
<laughs> ก็แบบเดี๋ยวเขาว่าว่าไม่ค่อยไลฟ์อะไรแบบเนี้ย
อ่าฮะ
ตอนนี้กำลังเดินกลับโรงแรมนะคะ ก็โรงแรม
ประมาณ3 กิโล
เดินได้เปล่า
แต่ว่ากินเยอะมากไม่ไหวแล้วขอเดินเถอะ ไม่งั้นอ้วนตาย
เออ ยังอยากช้อปปิ้งอยู่เลยอะตายละ
ปิดหมดแล้วครับ
เดี๋ยวอีก2 วันกลับแล้วนะคะ เนี่ยจะบอกว่าไลฟ์แป๊บเดียวนะ เพราะว่ามันเดินอยู่แล้วเขินคนเขามองว่าทำอะไรกัน
เขาก็รู้ป่าวว่าไลฟ์
ใครก็จะรู้
เหรอ
<laughs> เขาเราพูดกันอยู่2 คน
ก็มากันสองคนก็พูดกันสองคน
อ่ะเดินไปนะคะ ให้ดูไปด้วย อ่ะเดี๋ยวให้ดู ตอนนี้เราอยู่กินซ่า แต่ว่าเป็นเวลาที่ญี่ปุ่นนี่ก็เกือบ5 ทุ่มละ เมืองไทยก็น่าจะ2 ทุ่มกว่าไหม
5 ทุ่มก็3 ทุ่มค่ะ
กินอะไรไปบ้างคะคุณ
วันนี้กินไปดูใน Instagram ฮะก็กิน ซูชิ ที่โอโนเดระเป็นคอร์ส
อืม
อิ่มจะไม่รู้จะอิ่มไงแต่อร่อยมาก
อืม อืม นี่นะคะ มีคนส่งมาเต็มเลย เช็คชื่อไหมคะ เช็คชื่อเกิดขึ้น อ่านซิหนู
หนูอ่านมีอะไร B Thorough Awards B นภัช
โอ้ยอ่านช้ามากเลย
ชา โอ้ตายละ
ตอนนี้เราเดินไปเรื่อยๆ เพราะว่าจริงๆมันไกลเหมือนกันนะ ปกติเราต้องนั่งแท็กซี่นะคะ
ไม่ไกลไม่โรโลเพียนี่อยู่นี่ไง
ไกลสำหรับการเดินค่ะ 20 นาทีกว่าจะถึงนะคะ แต่ว่าอากาศดีวันนี้ คือตอนวันร้อนมาก แต่ว่า ตอนคืนอากาศดีแล้ว ฮ่า ทำไมหอบล่ะ
เออทำไมต้องมีทำไมต้องมีเสียง
<laughs>
เออ
เป็นค่ะ อ่ะ ตากล้องส่วนตัว เฮ้ย เดี๋ยวเก็บ
ทุกอย่างต้องแบบว่าเพียบพร้อม
อะไร อะไร เดินถอยด้วย
เหรอ
เดินถอย
ครับพี่
ระวังชนคน
ได้ครับดูดิชีวิต
<laughs> เฮ้ย ไม่ไว้ใจเลยว่ะ
อะไรครับ
<laughs> วันนี้ถ่ายเอง
ทำไม
ไว้ใจไม่ชาคิดเยี่ยมนาม
ทำไมอ่ะ
เมื่อยว่ะ ถือกระเป๋าหน่อย
อ้าว โอเค
เมื่อย โอเค การที่ต้องถือโทรศัพท์ไลฟ์ไปด้วยแล้วก็แบกกระเป๋าไปด้วยก็ หนักนิดนึง
แล้วขนมมาเด
ปิดแล้วครับ
เอามา
ไม่มีวิวอะไรให้เขาดูเลยอ่ะ
ไม่มีเดี๋ยวต้องเอาถนนใหญ่ก่อนไง
พี่คริสหล่อค่ะ แหละ <laughs> ง่วงกันยังก็ง่วงเหมือนกันนะคะ แต่ว่าก็ยังเดินเป็นเพื่อนหน่อยแล้วกันเพราะว่าคนเริ่มไม่มีแล้วแถวเนี้ย ใช่ไหมคะ
เผื่อโดนจับไปขาย มีที่ญี่ปุ่นมีที่ไหนแล้ว
ดูแลไม่ได้เหรอแค่เนี้ย
โอ้ โอ้ ดุเหลือเกิน <laughs> นี่
<laughs>
ขนาดเดินอยู่ด้วยกันยังปวดหัวเลยวิธียูถืออะจริงๆนะ
โอ๊ยใจถือไง งั้นยืนนิ่งๆก่อนอะคุยกันก่อนนะคะอะ
เดินเดินช้าๆสิฮะ
คุยกันก่อนนะคะ พี่คิดเรื่องมากมากเลย วุ่นวาย พี่วุ้นเช็คชื่อเปาหน่อยค่ะอ๋อน้องเปาสวัสดีค่ะ วันเกิดใครอ่ะ เดี๋ยวขอดูก่อน
ถึงแล้วเร็ว
นี่จะเร่งไปไหน เดี๋ยวสิ เมื่อกี้บอกว่าถือแล้วก็ปวดหัว เดี๋ยวขอคุยกับน้องก่อน
ถือให้มา ไม่มีวิชาตัวเบาเลยอ่ะถือไป
อุ้ยอ่านอยู่อยู่เฉย
นี่ดู โอเคไป
วันเกิดผมเนี่ย
วันนี้วันเกิดผม Happy Birthday ครับ
แบงค์ Happy birthday ค่ะ น้องแบงค์
เออ
ค่อยๆเดินนะคะ โอ้ยหัวฟีบไปหมดเลยวันเนี้ย เดี๋ยวนะคะ อ่านไม่ทันค่ะ แป๊บหนึ่ง คิดถึงทุกคนนะคะ นี่ก็เร่งจังเลยนะคะ นานๆจะไลฟ์ที อ๋อ เลี้ยวไหนไม่รู้ค่ะ เมื่อกี้ดู map ก่อนแป๊บหนึ่งนะ ขอดู map แป๊บหนึ่ง โน ตรงไปเลย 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 นี่ไง อ่านไม่ทัน อุ้ยชุดนี้สวยมาก ให้ดู ทำจากกระดาษ ใส่ไม่ได้ในชีวิตจริง โอ้ยอากาศดีมากเลยอ่ะ ทุกคนอย่าลืมนะเที่ยวกันนะคะ ช่วงนี้ แต่ว่าช่วงนี้กลางวันร้อน แต่กลางคืนอากาศดีมาก เดินได้ตลอดเลย ขอบคุณนะคะที่อยู่เป็นเพื่อน แล้วก็ คุณน้องๆที่ คอยส่งกำลังใจมาให้นะคะ ก็ไม่รู้จะพูดยังไง นี่ก็เดินถือไปเรื่อยๆ ก็เดี๋ยวคงต้องไปแล้วแหละ เพราะว่าเมื่อยมือมากเลยไม่ได้อยู่เฉยๆนะคะล่ำลาสิคะ คุณชาคริต
bye bye
Good night เขาก่อนเรา good night
Good night ครับ
ทำเสียงหล่อเฮ้ย
เสียงเป็นแบบนี้
<laughs>
<laughs> ว่าตลอด
เดินเดินตามไม่ทันสิคะน้อง
ได้พี่
อย่าเดินนำสิ <laughs> เดินเป็นเพื่อนหน่อย
เดินตามไม่ทัน
อะไรอ่ะ
Explanation
ชอบสีผม
มีอพาร์ตเมนต์ชื่อลิ้นจี่ด้วย
หึ ไหน
เนี่ย
ไหน
Lychee Apartment
อะไรของนาง อ่านออกไหมรักพี่เป็นตอน
ขอบคุณครับ
วันนี้มีอะไรฝากร้านไหมคะ
อ้าวบีเข้ามาปะเนี่ย
ฝากร้าน
อ๋อไม่ใช่ นั่นหมวย
ฝากร้านไหมคะ
ก็ว่างๆอย่าลืมไปกินคริสเชนนะครับ
ใช่ฝากร้าน
ช่วงวันแม่เป็นไงบ้าง สวัสดีวันแม่ด้วย สุขสันต์วันแม่ทุกคน
อุ้ยอยากถ่ายรูปตรงนั้น
นะครับผมกับวุ้นก็ไหว้แม่เรียบร้อย
สุขสันต์วันแม่ค่ะ
ก่อนเรามา
ใช่แล้ว
เอาพวงมาลัยไปไหว้เรียบร้อย
ค่ะ ผ่านวันแม่ มา 2 วันแล้ว
Oh, that looks good.
เออเออโอเค
French restaurant.
งั้นเราคงต้องไปแล้วนะคะ เพราะว่าเราเห็นจุดที่เราอยาก
ถ่ายรูป
จะถ่ายรูปกัน <laughs> พูดไปก็อายไปนะคะ Good night แล้วกันแล้วเดี๋ยวว่างๆไลฟ์ใหม่นะคะ
<laughs> ครับ Good night.
บาย